ก็สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะ NNK Channel นะคะวันนี้เราจะมานะคะทำการรีวิวนะคะอาชีพเสริมนะคะนั่นก็คือ ลูกชิ้นทอดนะคะก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าเราเลือกลูกชิ้นมานะคะมีลูกชิ้นอะไรบ้างนะคะทุกคน แล้วก็เราจัดร้านยังไงเตรียมอะไรยังไงก็อย่าลืมนะช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะในช่อง NNK Channel ร้านลูกชิ้นทอดของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมีนี่ด้วยมีถังน้ำแข็งด้วยนะคะเพื่อจะขายน้ำอัดลมนะคะทุกคน นะคะตอนนี้ก็ป้ายกำลังจะ ลงมานะคะนี่ ป้ายลงมาแล้วนะคะมีอะไรบ้างอะไรบ้างนี่นะคะเขาจะทำการบอกนะคะนี่ ไม้ละห้าบาทนะคะ อันนี้จะเป็นหนังกรอบไก่นะคะอร่อยมาก อันนี้จะเป็นชีสนะคะ อันนี้จะเป็นไส้กรอกไก่นะเป็นโอชานะคะทุกคน อันนี้จะเป็นแฟรงค์สโมกไก่นะคะแล้วนี่เลยทีเด็ดคืออันนี้ ลูกชิ้นหมูหลังอำเภอนะคะคือดังมากนะคะในจังหวัดกำแพงเพชรนะทุกคนเนี่ยลูกชิ้นหมูหลังอำเภอนะคะเขาจะมีหมูกับมีเนื้อนะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นปลาระเบิดนะคะนี่เลย มีเยอะๆแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะทำการเอาทุกไม้นะคะอย่างละไม้เดี๋ยวเราจะไปกินรวมกันว่า มันจะอร่อยหรือเปล่านะคะน้ำจิ้มนะคะจะมีแบบหวานกับแบบเผ็ดนะคะอันนี้จะเป็นแบบเผ็ดนะคะส่วน อันนี้จะเป็นแบบหวานสำหรับเด็กแบบว่าไม่เผ็ดเลยนะคะ ส่วนแบบเผ็ดนะมันก็จะมี นี่นะแบบเผ็ดจะให้ดูนะมันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะนี่ นี่นะมันก็จะมีพริกลอยอยู่อย่างนี้อันนี้คือเราไม่ได้ใส่ผักชีอันนี้น้ำจิ้มเนี่ยอันนี้ครัวพี่หนูทำเองเลยนะคะทุกคน นี่นะครัวพี่หนูทำนะนั่นก็จะมีผักด้วยแตงนะคะถุงอะไรครบครบหมดนะตอนนี้เราทำการ ตุดตุดโอ้ย ติดแก๊สไม่ใช่ตุดนะคะทุกคน ติดแก๊สวันนี้เราใช้เป็นหม้อแขกนะคะ นี่เปิดรอน้ำมันให้มันร้อนนะคะจากนั้นจะหยิบใส่นะคะ ไม้ละห้าบาทอย่างละไม้ก็จะเป็นห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบบาทนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะน้ำมันก็ทำการร้อนแล้วตอนนี้เราจะทำการใส่ลูกชิ้นแล้วนะคะ นี่เลยอ่าปาระเบิดลงไปก่อนเลยนี่ ลูกชิ้นหมูนะคะชีสนะคะ นี่แฟงไก่ต้องบั้งบั้งหน่อยๆนะคะเพื่อให้มันเป็น texture เป็นลวดลายสวยงามนะคะ โอ้โหดีดดีด โอชาพี่โดงมันจะ แตกหรือเปล่า
เอาแบบฟูไม่แตกครับ
อ๋อแบบโฟไม่แตกนะคะแล้วอันนี้ก็หนังกรอบนะคะทำการบั้งนี่โอ้โห น้ำมันแบบว่ากำลังเดือดปุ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 ดอะ โอ้โหว้าว นั่นเป็นไง บอกแล้ว ระเบิดนะคะ ป๋าระเบิดไม่ระเบิดอะไรมันระเบิดวะนะ
ลูกชิ้นครับลูกชิ้นหนังอำเภอระเบิด
ลูกชิ้นหนังอำเภอมันจะมีเอ็นด้วยไง จะมีเอ็นของหมูด้วย ปลาอีอีที่อยากให้ระเบิดไม่ระเบิดนะคะทุกคน เอาเหลืองๆพี่โดง
เหลืองๆนะ
ใช่แต่ชีส
หนังกรอบกลัวมันจะแตกอะดิ
แต่ชีสไม่ต้องไม่ต้องเหลืองมาก เอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อย ตอนนี้เราทำการดูพี่โด่งทอดไปก่อนนะคะทุกคน ทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการราดน้ำจิ้มนะคะ อ่าน้ำจิ้มราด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 แล้วก็แตงนะคะ ทุกคน นี่โอ้โห อ่า แล้วก็จะทำการแตงนะคะวางตรงนี้นะคะ นี่ ใส่ถุงมือด้วยนะทุกคน อืมเพื่อความสะอาดนะสุขอนามัย นี่นะคะทุกคนลูกชิ้นของเราหน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูแบบกลางแดดกลางแดดกลางแดดแบบแจ้งๆนะคะ ว่าโอ้โหมันฉ่ำๆน่ากินมากนี่นะคะแบบฉ่ำๆน่ากินมาก เดี๋ยวเราจะมารีวิวทีละอย่างละอย่างนะคะว่า มันจะรสชาติแบบไหนนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะทุกคนตอนนี้นะคะพี่นุ้ยก็จะทำการชิมแล้วนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ ลูกชิ้นแต่ละอย่างแล้วก็น้ำจิ้มจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็จะทำการลองลูกชิ้นก่อนนะคะ เป็นอันดับแรก เพราะว่าลูกชิ้นเขา ยังไงก็อร่อยอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปิ้งจะเป็นทอด อร่อยหมดนะคะ หรือว่าจะทำแบบเหมือนใส่พวกก๋วยเตี๋ยวใส่พวกมาม่าอย่างนี้โอ้โหสุดยอดทุกคน อือหือ อร่อยมาก น้ำจิ้มของครัวพี่หนูจะมีความเผ็ดนิดๆ แล้วก็หวานหน่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีความเปรี้ยวด้วยนะคะ ทุกคน น้ำจิ้มอันนี้คือเคี่ยวเองนะคะ ไม่ไม่ได้ใส่อะไรนะ แถวบ้านพี่นุ้ยเขาจะมีพวก แบะแซอะไรที่มันทำให้เกิดความเหนียวอะไรนะ ไม่ได้ใส่นะคะ คือ เคี่ยวไฟอ่อนๆ ตั้งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นธรรมชาติก็เลยเหนียวนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะมีแตงแอม ต่อไปจะเป็น แฟรงค์สโมกไก่นะคะ ทุกคน อืม อันนี้ จะมีกลิ่นลมควันอยู่ในนี้กินเข้าไปปุ๊บมันจะมีกลิ่นลมควันหน่อยๆจะไม่ได้จะไม่ได้เยอะมากเกินไปนะคะทุกคนแต่ก็อร่อยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นฮอทดอกแดงนะคะจะเป็นโอชาฮอทดอกอันเนี้ยคือ ส่วนมากอ่ะ เขาจะเอาไว้ทอดแบบให้มันเป็นแบบ บั้งเป็นสี่เป็นสี่แฉกนะคะบั้งตรงกลางมันให้เป็นสี่เป็นสี่แฉกแล้วทอดแล้วคราวนี้มันจะฟูเป็นกรอบบางคนก็ชอบแบบกรอบๆบางคนก็ชอบแบบนิ่มๆนะคะ แต่นี้พี่นุ้ยไม่ได้ทอดแบบกรอบเลยนะทุกคนถ้าทอดกรอบเลยมันใช้เวลานานมากนะคะ อือแบบ สุดยอดเขาจะมีกลิ่น กลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ แล้วก็ความ ความนุ่ม ความหนึบนะคะทุกคนต่อไปจะเป็นชีสนะคะ ชีสอันนี้ พี่นุ้ยไม่รู้ว่า มันจะเป็นแบบชีสที่เป็นเป็นเป็นตุ่มๆเป็นเม็ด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 หรือว่าเป็นแบบชีสที่มันเป็นแบบกัดแล้วมันจะมีไส้ข้างในเป็นเยิ้มๆอันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองลุ้นกันนะคะว่า ชีสจะเป็นแบบไหนนะคะ อ๋อ อันนี้ชีสอันนี้นะคะจะเป็นแบบ เป็นตุ่มๆเป็นเม็ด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 ชีสอยู่รอบอันนะคะไม่ได้ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นเหมือนลาวาที่อยู่ข้างในนะคะทุกคน อันนี้ ชีสอันนี้ หอมเนยมาก นะคะน่าจะเป็นชีสเนยนะคะทุกคน อันต่อมานะคะ อันนี้จะเป็น หนังกรอบ หนังกรอบไก่นะคะ อันนี้ อร่อยมาก พี่นุ้ยจะบอกเลยว่าพี่นุ้ยกินแต่ยี่ห้อนี้นะคะถ้าเป็นหนังกรอบจะกินแต่ยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้อร่อยมากถ้าใครอยากรู้นะคะ คอมเมนต์มานะคะเนี่ยตัวนี้อร่อยมากลูกชิ้นหรือว่าฮอทดอกแต่ละยี่ห้อนะคะ มันจะมีความชอบที่แตกต่างกันนะคะทุกคนพี่นุ้ยบอกไว้ก่อนนะคะ ส่วนตัวพี่นุ้ยจะชอบหกตัวนี้มากเลย นะคะ คือพี่นุ้ยกินแล้วพี่นุ้ยรู้สึกว่ามันอร่อยนะคะก็เลยเอามาขายในวันนี้นะคะ ส่วนปลาระเบิดอันนี้ก็ยี่ห้อนี้พี่นุ้ยก็ชอบนะคะเพราะว่า อร่อยนะคะ ปลาระเบิดยี่ห้อนี้นะคะถ้าเกิดยิ่งทอดนาน มันยิ่งจะพองแล้วมันก็ อร่อยมากขึ้นแต่เนี้ยพี่นุ้ยไม่ได้ทอดให้มันพองไม่ได้ทอดให้มันกรอบ พี่นุ้ยแค่ทอดแบบว่าให้มันให้มันฟูแต่ว่ามันมีความเหนียวความหนึบนะคะ คืออันเนี้ยมันเหนียวมันหนึบมากนะคะทุกคน วันนี้นะคะก็จบไปสำหรับการรีวิวนะคะรถขายลูกชิ้นนะคะแล้วก็ รีวิวลูกชิ้นว่ามีอะไรบ้างแล้วก็น้ำจิ้มแล้วก็ รสชาติของลูกชิ้นเป็นยังไงนะคะทุกคนก็ถ้าคนไหนชอบนะคะหรืออยากรู้ว่า พี่นุ้ยกิน ของอะไรของอะไรที่มันอร่อยแบบนี้นะคะยี่ห้อไหนยี่ห้อไหนก็ใครอยากรู้ก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวพี่นุ้ยจะบอกให้นะคะทุกคนก็ถ้าเขาชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะในช่อง NNK Channel คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย